ลืมใส่ไอ้นั่น คุณชัดชัยสวัสดีค่ะ ไม่ได้ยกกล้องขึ้นนะกล้องกล้องต่ำต่ำกล้องอยู่ใกล้หม้อ <laughs> ลืมใส่พริกโดด ต้องผ่าแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่อร่อยแน่ ลืมยกกล้องขึ้น ไม่เยอะ น้ำน้อย น้ำน้อยค่ะ ปกติสุจะเป็นคนซดน้ำ น้ำน้อยนะบอส มองในกล้องมันเยอะเฉยๆ น้ำประมาณ สองแก้วเล็กๆอ่ะ อืมอะไรเคโอเคได้แล้วรสชาติ สดทำร่องคอเลยค่ะ เก็บไปมะกรูดมาใส่ค่ะ มะกรูดก็เริ่มเป็นลูกกันนะคะ พอได้ ใช้ละ ปลูกมากับมือสามสี่ต้นอยู่หลังบ้าน เอาไว้เลี้ยงเพื่อนบ้าน ใครก็มาขอแถวๆนี้เขาไม่มีต้นมะกรูด ขอบคุณสามสิบสองล้านดวงใจนะคะ แล้วก็ใส่บวบลงไปนะคะ บวบไอ้ผักผักชีเอาไว้ทีหลังแล้วใส่บวบลงไป ชอบบวบหอม อ่อมนะคะอ่อม วันนี้อ่อมนะคะอ่อมบวบหอม ขี้เกียจก่อเตา ลองมากระทะดูว่าจะได้ไหมวันนี้ ไม่ได้เลยไปกระทะเก่ามาใช้ โอเค ขอบคุณสี่สิบเอ็ดล้านดวงใจนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ น่าทานไหมคะแกงอ่อม เห็นชัดเจนไหม ไม่ได้ขยายขึ้นนะ มัวแต่พูดไม่ได้ตอบอ่ะโอ้เจ็บนะ ค่ะพี่ไม่ได้ขยายกล้องอ่ะ ไฟดับตั้งแต่ตีสามมาถึงหกโมงเย็นอ่ะทั้งวันเลยเหรอคะวันนี้ <laughs> แมน ใช่ <laughs> พูดอีกก็ถืออีก ค่าไฟยิ่งแพง ขนาดอยู่สองคนยังเดือนหนึ่งห้าร้อยกว่าบาทเออ น้ำบวบไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะบวบอ่อน <laughs> โมโหเลยมั้ง <laughs> โมโหเลยมั้ง อืมหูกระแยง ผู้ใดนักแกงหน่อไม้ให้ <laughs> แกง อ่อมปลาดุกใส่บวบใส่ผักชีลาวใส่ผักกะแยงนะคะ ไม่ใส่ผักอีตูเด้อใส่ผักกะแยง ไม่ใส่ผักแมงลักนะคะใส่ผักกะแยง นั่นเห็นไหมน้ำไม่ออกใครบอกว่าน้ำออก <laughs> อยากเห็นคนข้าง <laughs> ขอบคุณห้าสิบเก้าล้านดวงใจนะคะเกียรติเลิฟนะคะ น้ำไม่ออก มาทานข้าวด้วยกันนะคะ อ่ะ เมื่อเช้านี่ หรือวันไหนนะพี่ว่าพี่ดู คลิปนี้คนนี้เด้งมาอยู่ ใส่ผักเยอะๆนะคะ อ่าผักชีลาวนะคะ ผักชีลาวกับผักกระแยง ต้นหอม <laughs> ไหนว่าน้ำเยอะมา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  มาใครว่าน้ำเยอะมาบอกกันเร็ว ให้มีน้ำให้ซดอันเนี้ย อาหารอีสานนะคะ วันนี้อาหารลาวๆอ่อมปลาดุกใส่บวบใส่ผักชีลาวแล้วก็ใส่ผักกระแยง หน้าตาจะออกมาแบบนี้นะคะ อร่อย อร่อยก็แล้วกัน ตักข้าวมาแล้วนี่ สองทัพพี หุงข้าววันนี้เอาไอ้นั่นน่ะหม้อน้องวันนี้ตอนทำงาน ตอนกินข้าว เอาหม้อผิดเบอร์ใส่ <laughs> เย็นๆใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ อร่อยมากนะคะ แกงบวบหอมอ่อมบวบหอม เดี๋ยวเรา เริ่มกินแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นห่อหมกนะคะที่สุกแล้วนะวันนี้ เดี๋ยวต้องเก็บเข้าตู้ เอาไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้ด้วย พรุ่งนี้ก็มาอุ่น เอาให้แม่ เอาไว้ให้แม่ แล้วก็ไว้ใส่บาตรด้วย เราจะเปิดห่อหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นห่อหางปลานะ คิดว่านะ อันนี้เป็นห่อหมกนะที่เราทำการตอนกลางวันน่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดด้วยนะคะ เปิดห่อหมกด้วยนะคะ วันนี้ แล้วก็ได้แกงอ่อมแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยบอสถ้าก็บรรยายไปก็ตามขึ้นหัวข้อนั่นแหละ ก็บรรยายไปใส่บวบใส่ผักชีลาวใส่อันนี้ ขึ้นหัวข้อก็ตาเอาตามขึ้นหัวข้อนั่นแหละ อ่า <laughs> คงเป็นหัวกับหางแน่แหละพี่ว่านะ <laughs> โอเคนะคะถอดปลั๊กกันนะ ขอบคุณแปดสิบสามล้านดวงใจนะคะ แล้วก็มาตักนะคะ อ้าวเดี๋ยวแป๊บนะ ถ่ายคลิปตรงนี้ก่อน ลืม ไม่รู้ล่ะของสู่เห็นเนี่ย เฮ้ยขนาดถอดปลั๊กก็ยังเดือดต้องดึงเลย ผมผักกะแยง ผู้ใดนะแกงหน่อไม้ มาค่ะมาตามข้าวด้วยกันค่ะ กินให้หมดนะคะวันนี้ ถอดยากถอดเย็นอย่างนี้ ถอดไม่ได้ เห็นไหมไม่ได้เยอะเลยทำกับข้าวหม้อใหญ่เฉยๆ ถ้วยเดียวก็ไม่เต็ม ร้อนอ่ะ <laughs> อ่า คนอารมณ์ดีเนาะทำไงได้ล่ะ เขาไม่ได้เครียดไม่ได้ซีเรียสนะ เขาอารมณ์ดี <laughs>